วันนี้ครับผมมิสเตอร์เกษตร ยั่งยืนสมภาคชูโชติมาอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านแถวคลองตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เป็นสวนนะครับเรียกกันว่า สวนสาวสุดใจ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นระบบของเขาคือการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เชิงเกษตร
ครับเป็นช็อป
ครับชมชิมค่ะ
ชมชิมนะครับปัจจุบันนี้เจ้าของสวนนะครับเธอนั้นนอกจากช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังทำออนไลน์ขายทุเรียนทั่วประเทศมีหลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวจะไปฟังจากปากเธอวันนี้เจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
อ๋อชื่อป้าสาวชื่อออนอุสาสุดประเสริฐค่ะ
ออนอุษาสุดประเสริฐผมได้ทราบมาว่าพี่สาวเคย หลงรักประทับใจกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานเนี่ยเมื่อไหร่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อดั้งเดิมก็หลายปีแล้วนะคะแต่เราได้หยุดการใช้ไปพักหนึ่งจนกระทั่งมาเจอปัญหาในสวนเองอีกเนี่ยปีนี้เพิ่งจะเริ่มอีกนะคะเนี่ยก่อนทุเรียนออกชุดแรกชุดที่สองเรามาแก้ไขทันค่ะทุเรียนปรากฏว่าทุเรียนเป็นใบอ่อนในลักษณะที่ติดดอกออกผล
โอ้
กำลังติดลูกนะคะเป็นใบอ่อนเราก็แก้ทันจากพี่ๆน้องๆเดิมเขาก็ใช้กันแต่ว่านี่เขาใช้ต่อเนื่องแต่มีป้าเนี่ยใช้แล้วเปลี่ยนใจกุกกุกกักกักเอานู่นมั่งเอานี่มั่งไม่ค่อยจะแน่นอน
อ๋อ
จ้าจนกระทั่งมาแก้ไขทันว่าเรารีบปรับตัวซะทดลองมาใช้ซะรุ่นที่สองนะคะ ที่ทุเรียนที่ติดดอกออกลูกผลอ่อนๆนะคะเป็นใบอ่อน
ครับ
ผลปรากฏว่า เลี้ยงลูกได้ไม่ถีบลูกและผลที่ติดออกมานะคะหนามสวยลูกใหญ่ภูเป่ง อย่างที่เห็นที่ว่าได้เก็บภาพไว้นี่แหละค่ะอย่างบนต้นเนี่ยแหละค่ะที่เราถ่ายรูปไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ครับน้ำหนักดีต่างหากก็เนื้อดีค่ะเปลือกบางด้วยตรงนี้7 ไร่ค่ะ
7 ไร่
ค่ะ
นี่รวบรวมหลากหลายสายพันธุ์เลย
ค่ะ
นะครับ
แต่อันนี้ต้องขอพูดอาจารย์นิดอย่าลืมค่ะขอแถมพิเศษที่ใช้ได้ดีเพราะใช้ง่ายขั้นตอนทุกการใช้ไม่ยุ่งยากค่ะใช้ได้ทุกระยะ7 วัน 10 วันอันนี้มันพิเศษไปอย่างอื่นที่ป้าได้ใช้มาประสบการณ์ณตรงนี้
ครับ
ไม่ธรรมดาป้าจะใช้ช่วงเป็นใบอ่อน ใช้ปุ๋ยตัวนั้นใช้ฮอร์โมนตัวนี้ควบคู่กันไปเอาใบแก่นะคะ10 วันใช้ตัวนั้นปุ๋ยเนี่ยนี้ไม่ใช่เลยค่ะตัวเดียวใช้ได้ครบบริหารได้ครบ
อ๋อ
มันดีตรงนี้ค่ะเบ็ดเสร็จดีตรงนี้ดีที่สุดคือไม่ต้องจดต้องจำมาใช้อย่างเดียวคือ10 วันใช้10 วันใช้
อัตราส่วนล่ะครับ
200 200 ต่อ 200 คือชนกันเลยแหละค่ะ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อ๋อ
ง่ายค่ะแต่ถ้าเราต้องการ
ครับ ไอ้ตัวนี้ 200 ซีซี
อันนี้ป้าก็ใช้พิเศษเลยนะคะ พี่เคยแนะนำค่ะ1 ซองเราไปใส่น้ำให้ได้1 ลิตรเท่ากันผสมไว้เลยขย่อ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 ยแล้วก็ใช้เท่ากันง่ายสำหรับการจดจำสำหรับคนสมัยใหม่แบบป้า
โอ้ย ฟังแล้วเพลิดเพลินกับการเกษตรเนื่องจาก
ค่ะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ
ครับเวลา
ก็ทุเรียนเราผูกไว้ลูกโยงไว้ลูกไม่โตไอ้เขมรป่า ก็ทุเรียนป่ามันหั่นมา7 วันลูกโตเนี่ยลมก็ตีลูกใหญ่ๆลงไงมันอัศจรรย์ครับว่าอัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆตรงนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าโม้นะเรื่องจริงไม่ใช่สมรักด้วยนะไม่ใช่ภาษาโม้นะภาษาพูดเรื่องจริงจริงๆค่ะเพราะเนี่ยทำเองแล้วถึงว่าอู้แล้วถึงมีความกระตือโอ้โหชื่นใจจริงลากสายพ่นเองหมดทำเองหมดเลยเขมรนั่นก็5 โมงปุ๊บนะนอกเวลามาทำให้ป้าชั่วโมงชั่วโมงฉีด
อืม
มันได้ผลจริงๆอาจารย์
ครับ
มันลงไปตรงนี้ปุ๊บมันก็ได้ลูกได้ใบได้ต้นได้หมดเลยอ่ะ
ผมถามสุดท้ายครับว่า มันต้นทุนของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยกับเมื่อก่อนเราผลิตใช้เองอะไรต่างๆหรือว่าเราไปใช้อย่างอื่นเนี่ยมันต้นทุนมันแตกต่างกันยังไงครับ
ไอตัวผลิตป้าไม่คิดแต่คิด ทุเรียนไม่เคยได้เป็น10-20 ตันปีนี้เขาก็ได้อะแล้วยังมีอีกอะแล้วเราทันอะคือเราแก้ไขไปที่ข้อสำคัญเนี่ยครับพี่น้องสำคัญที่สุดคือมันดีตรงที่เป็นใบอ่อนแล้วไม่ถีบลูกเลี้ยงลูกได้ภูไม่แฟบนี่แหละแล้วภูเป่งภูบานน้ำหนักดีอีกต่างหาก
ครับ
แล้วหนามเนี่ยสวยพระป้าเนี่ยคนทำทุเรียนขายออนไลน์ป้าขายทุเรียนขายป้าถึงมั่นใจที่สุดและดีที่สุดป้าถึงพูดได้เต็มปากวันนี้